ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่พอดแคสต์ในวันนี้นะคะ วันนี้อ้อจะชวนทุกคนมาคุยกัน topic ทักษะที่สำคัญเลยสำหรับผู้หญิง High Value Women ทุกคนในปี 2026 ที่จะมาถึงนะคะ ส่วนตัวอ้อคิดว่าทักษะในยุคนี้ไม่ใช่ทักษะที่แบบคุณจะต้องเก่งฉลาดใช้เทคโนโลยีตามทันเศรษฐกิจทุกอย่าง แต่ว่าเป็นทักษะที่จะช่วยให้คุณเป็นคนที่มีคุณภาพมากๆในยุคที่ข้อมูลมันเยอะ นั่นก็คือทักษะการแยกแยะเสียงในหัวของตัวเองกับเสียงของโลกข้างนอก เคยสงสัยไหมคะว่าเสียงในหัวที่เรามีตอนนี้ ที่คุณมีตอนนี้มันเป็นเสียงของคุณเองหรือว่าเป็นเสียงจากข้อมูลข่าวสารเสียงจากคนอื่นเสียงจากสังคมที่บอกคุณเรื่อยๆบอกคุณบ่อยๆเข้ามาอยู่ในสมองของคุณทีๆจนกระทั่งสมองมันคิดว่าเป็นเสียงของเราแล้วมันก็เริ่มคิดแทนเราขึ้นมาเคยถามตัวเองอันนี้ไหม เพราะว่าอ้อไม่อยากให้ทุกคนน่ะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วท้ายที่สุดแล้วมารู้ตัวอีกทีว่า ที่เราแบบประสบการณ์ที่เรามีในชีวิตอ่ะมันไม่ได้มาจากการที่เราสร้างมันขึ้นมาหรืออยากให้มันเกิดขึ้นนะ แต่ประสบการณ์มันมาจากแบบโลกอ่ะศาสตร์สิ่งเนี้ยเข้ามาให้กับเราโลกสร้างประสบการณ์อันนี้ให้กับเราแล้วเราเป็นเพียงผู้ที่เล่นไปกับมันวันต่อวันทุกๆวันก็จะมีเรื่องใหม่ อ้อยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะเช่นช่วงนี้มีข่าวน้ำท่วม แล้วก็มีข่าวเศรษฐกิจฟองสบู่แตกมีข่าวดราม่าดาราเป็นหนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกๆวันน่ะ เราได้รับข้อมูลเหล่านี้ใช่ไหม แล้ว มันเปลี่ยนเร็วมากเลยวันนี้มีเรื่องนี้พรุ่งนี้มีเรื่องนี้ แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ aware หรือมีความตระหนักรู้ว่าเรากำลังสร้างประสบการณ์ ให้ตัวเองยังไงอะข้อมูลพวกเนี้ยมันจะเหมือนแบบอาบเราทุกวัน กลายเป็นเสียงของเราไปเลยว่า เรายังแบบต้องพยายามมากกว่านี้เรายังดีไม่พอเรายังแบบ เราต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้หรือว่าเดินเร็วกว่านี้ ทั้งนั้นที่จริงอะเราอาจจะสมบูรณ์แล้วก็ perfect ในแบบที่เราเป็นก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้แยกแยะว่าอันเนี้ยเป็นโลกภายในของเราเป็นเสียงของเราจริงหรือว่าอันเนี้ยเป็นเสียงของโลกภายนอกที่มันดังมากๆพอดแคสต์วันนี้อ้ออยากให้ทุกคนได้มีโอกาสกลับมาสร้างความตระหนักรู้ในตัวเองว่าไอชีวิตที่เราใช้ทุกวันนี้มันมาจากเสียงข้างในของเราที่เราอยากได้อะไรแบบนี้จริงๆหรือว่ามันเป็นเสียงของสังคมที่บอกว่ามันดีนะแล้วเราก็ใช้ชีวิตไป ตามเทรนด์ตามกระแสโดยที่มันอาจจะไม่ใช่ความสุขที่เราวิ่งตามหาก็ได้ มี coachee ของอ้อคนหนึ่งนะ เขาอะทำงานประจำแล้วก็ได้เงินเดือนแบบโอเคดีมากๆเลย แต่ว่ามันเป็นงานที่เขารู้สึกว่าเขาต้องฝืน เพราะว่ามีทั้ง KPI มีทั้งแบบจำนวนชั่วโมงที่เขาจะต้องนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ จนแบบร่างกายของเขาอะมันเริ่มเจ็บป่วย ซึ่งพอเขาฝืนแบบนี้ไปนานๆนะ อ้อก็ มีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือเขาในการดูแลสภาพจิตใจในช่วงระยะเวลาหนึ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมา ก็ถามเขาว่าเฮ้ยแล้วทำไมเขายังอยู่ตรงนั้น ทำไมเขาถึงไม่แบบลองหางานอื่นที่มันเหมาะกับดีต่อสุขภาพกับเขามากขึ้น เขาก็บอกว่าเขาอะฟังคุณพ่อกับเพื่อนร่วมงานที่บอกว่าอายุเท่านี้แล้วอะถ้าออกจากงานอะจะไม่ได้เงินเท่านี้แล้วนะ ไม่มีใครแบบรับเราหรอกอายุเราเยอะขึ้นทุกวันเราควรที่จะอดทนอยู่ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งพี่คนเนี้ยโคชี่คนเนี้ยเขาก็ทำอย่างนั้นนะ แต่ว่าสิ่งที่มันดังกว่าโลกข้างนอกก็คือสุขภาพของเขาที่มันแย่มากขึ้น เขาเริ่มเจ็บป่วย เขาเริ่มเข้าโรงพยาบาลบ่อยทุกวัน นะคะ จนกระทั่งวินาทีที่เขาเริ่มฟังเสียงตัวเองอะทุกคน เขาตัดสินใจลาออกเลย แล้ว opportunity อะมันรอเขาอยู่มากมาย รวมถึงเงิน compensate ที่ได้จากบริษัทที่มันแบบ หลักล้านอะไรอย่างเงี้ย สำหรับอ้อ อ้อว่ามัน amazing มากๆเลยนะ ที่ใครสักคนหนึ่งอะจะเริ่มฟังเสียงตัวเอง แล้วตามเสียงหัวใจไป แล้วทำอะไรเพื่อตัวเองสักทีอะแทนที่จะอนุญาตให้เสียงของคนข้างนอกเขามา control ชีวิตเรา โดยที่เราเองก็ไม่รู้ว่ามันกำลังเกิดขึ้นกับเราอยู่ ถ้าคุณได้เข้ามาฟังพอดแคสต์อันเนี้ย อ้อว่ามันเป็นสัญญาณแหละ ที่จะทำให้คุณน่ะได้แบบกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าทุกวันเนี้ยคุณกำลังรับข้อมูลความกลัวจากข้างนอกมาอยู่หรือเปล่า เพราะว่าข้อมูลข่าวสารเนี่ยที่มันมีผลกับเรามากๆนะ เพราะว่ามันไปกระตุ้น สมองส่วนอะมิกดาลาของเราที่มันทำงานเกี่ยวกับความกลัว มนุษย์เนี่ยยังไงสมองอะมิกดาลาก็ทำงาน เพราะว่าเราเป็นแบบสัตว์อะเนาะ เราเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรวงจร life beings on earth อยู่แล้ว สมองอะมิกดาลาเนี่ยรับผิดชอบเรื่องของ survival การที่จะทำให้เราอยู่รอด มีชีวิตอยู่ไม่อดตาย survival นะคะ ทีเนี้ยพอเราได้รับข้อมูลข่าวสารที่มันอาจจะเป็นความกลัวมากๆ อาจจะเป็นเหมือนโคชชี่คนเนี้ยที่เขาฟังจากพ่อ ฟังจากเพื่อนร่วมงาน สมองส่วนอะมิกดาลามันจะตื่นตัว พอมันตื่นตัวมากๆ แล้วคุณไม่มีวิธีที่จะหยุดรับข้อมูลข่าวสารอันเนี้ย มันก็ทำงานหนัก พอมันทำงานหนักมันเหมือนคนออกกำลังกายยกเวทอะ สมองส่วนนั้นน่ะมันก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง ขนาดก็ใหญ่ขึ้นด้วย พออะมิกดาลาทำงานเยอะๆอ่ะคุณจะอยู่ในความกลัวตลอดเลย แล้วคุณจะไม่เคยได้พักจริงๆ คุณอาจจะไม่รู้เลยว่าความสุขของฉันตอนนี้มันคืออะไร ซึ่งจริงๆอ่ะมันอาจจะง่ายมากเลยนะ มันอาจจะแค่แบบตื่นขึ้นมาแล้วคุณ appreciate ร่างกายของคุณ คุณ appreciate สิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว วิทยาศาสตร์ได้บอกเอาไว้ว่าถ้ามนุษย์เราเนี่ยฟังข้อมูลอะไรซ้ำๆผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5เนี่ย มันจะสร้างโครงข่ายทางประสาทขึ้นมา ซึ่งโครงข่ายทางประสาทเนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือในแต่ละเซลล์ประสาทเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าข้อมูลที่เรารับมาเนี่ยมันเกิดความซ้ำซ้อนกันบ่อยๆ สมองเราอะจะแอบสอบหรือว่าเก็บสิ่งนั้นอะเข้าเป็นความทรงจำระยะยาวได้ง่ายขึ้น ซึ่งความจำพวกนี้มันกลายเป็นนิสัย มันเป็นสิ่งที่สมองเนี่ยสามารถดึงข้อมูลพวกนั้นออกมาใช้โดยอัตโนมัติ หมายความว่าถ้าเรามีความกลัวในเรื่องของเศรษฐกิจบ่อยๆ เรากลัวว่าเราจะยากจน เรากลัวว่าเราจะเป็นแบบ slave ของ economy สมองอาจจะดึงข้อมูลเหล่านั้นแล้วกลายเป็นเสียงของคุณเองที่อาจจะบอกว่าคุณต้องทำงานมากขึ้น คุณต้องพยายามมากขึ้น ถ้าคุณไม่มีเงินเยอะกว่านี้ คุณจะไม่มีความสุข ซึ่งเสียงเหล่านี้มันไม่ใช่ความจริงค่ะทุกคน แต่มันเป็นความคุ้นเคย คุ้นชินจากสิ่งที่เรารับเข้ามาจากข้อมูลข่าวสารทั้งหมดนั่นแหละ มีอีกตัวอย่างหนึ่งที่อ้ออยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังก็คือสมมติว่าคุณเนี่ยอยากลงทุนกับคริปโตเคอเรนซีเช่น Bitcoin แต่ทีเนี้ยคุณอะรับข้อมูลข่าวสารมาตลอดเลยว่าตอนนี้ฟองสบู่กำลังจะแตกเศรษฐกิจกำลังแย่มาก คุณก็อาจจะพลาดโอกาสในการซื้อเหรียญคริปโตตอนที่ราคามันกำลังตก ในขณะที่นักลงทุนหลายคนที่เขาไม่ได้มีความกลัว เขาซื้อตอนราคาตกและขายตอนที่ราคามันสูงได้กำไรมหาศาล อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างแบบง่ายๆที่เสียงข้างนอกมันดังมากกว่าเสียงความต้องการของคุณจริงๆ เซนส์ของคุณจริงๆ บางทีความเชื่อของเราอะความมั่นใจหรือสัญชาตญาณของเรามันอาจจะแข็งแรงและ make sense มากกว่าเหตุผลข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำ อ้อพูดตามตรงนะว่าจริงๆเราหลีกเลี่ยงโซเชียลมีเดียหรือหลีกเลี่ยงสังคมที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นสวยงามเสมอ การสร้างมาพร้อมกับการทำลาย แต่ว่า point ของพอดแคสต์อันนี้มันเหมือนกับเป็นการชวนทุกคนหา balance นะคะ หา balance ว่าเฮ้ยในโลกที่ข้อมูลมันเยอะอะเราจะมีวิธีการยังไงให้เราอะมีสติรู้เท่าทัน แล้วก็สามารถรับอะไรบางอย่างเข้ามา แล้วก็ตัดอะไรบางอย่างเข้าไปได้แบบไวๆ พอไม่ใช่ข้อมูลทุกอันมันจะเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเรา ถ้าสมมติว่าเรามีเวลาในแต่ละวันนะให้ตัวเองมากขึ้น แล้วลองฟังเสียงความคิดตัวเองอะอ้อเชื่อว่าถ้าคุณมีสเปซอันนั้น คุณจะสามารถตัดความคิดอะไรที่มันไม่จำเป็นออกได้ หรือไม่คุณก็อาจจะลองใช้วิธีนี้ดูนะ คืออาทิตย์หนึ่งอะอาจจะมีสักวันหนึ่งที่คุณปิดมือถือไปทั้งวันหรือหลายๆชั่วโมงติดต่อกัน แล้วมานั่งจดบันทึกหรือว่า พิจารณาตัวเองหรืออยู่กับตัวเองจริงๆ ซึ่งวันพวกนี้มันจะทำให้คุณ productive มากๆเลยนะในวันต่อไป แล้วก็จะทำให้คุณมีความชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นด้วย อย่างอ้อจะใช้วิธีแบบทุกๆ2อาทิตย์อ้อจะหาเวลาไปธรรมชาตินะคะ อย่างน้อย1วัน2วัน และในช่วงเวลานั้นนะก็พยายามที่จะแบบห่างจากโซเชียลมีเดียห่างจากโลกอินเทอร์เน็ต ปิดมือถือ อยู่กับหนังสือ อยู่กับ journal เพื่อให้ตัวเองได้มีเวลาในการ reset เพราะว่าช่วงเวลา reset อันเนี้ยมันคล้ายๆกับ เราไปทำให้กล้ามเนื้อของก้อนไอความตระหนักรู้ของเราอะมันแข็งแรง เรา invest กับทักษะในการแยกแยะว่าพอมันไม่มีข้อมูลข้างนอกอะ แล้วฉันน่ะคือใคร แล้วฉันน่ะต้องการอะไร แล้วเสียงในหัวของฉันน่ะมันกำลังพูดว่าอะไร อันเนี้ยสำคัญมากๆเลยค่ะ สำหรับอ้อมันได้ผลมากเลยนะ เวลาที่อ้อได้มีโอกาสเข้าไป รู้จักตัวเอง เข้าไปทำงานกับตัวเองแบบนั้นน่ะ อ้อจะกลับมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตชีวา แล้วก็ connect กับตัวเองมากขึ้น connect กับเป้าหมายของตัวเองมากขึ้น connect กับสิ่งที่อ้ออยากจะทำ อยากจะมี อยากจะสร้างประสบการณ์ให้ตัวเองมากขึ้น แล้วการ invest time กับ energy ตรงนั้นน่ะ มันได้ผลมากๆเลยค่ะ อ้อเลยอยากให้คุณน่ะได้มีโอกาสลองหยุดนิ่ง ลองใช้เวลากับตัวเองเพิ่มขึ้นดู แล้วก็มาสำรวจตัวเอง มา connect กับหัวใจของตัวเองว่าตอนนี้เสียงร่างกายของเราเขาพูดกับเราว่ายังไง เสียงหัวใจพูดกับเราว่ายังไง เราต้องการอะไรในชีวิต เราจะได้ลงมือทำนะคะ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่เรามี เลือกที่จะอยู่ในเลนของผู้สร้างประสบการณ์ชีวิตให้กับตัวเอง มากกว่าจะเป็นผู้รองรับ ประสบการณ์ที่โลกข้างนอกพยายามสาดเข้ามา เสียงข้อมูลที่มันดัง จนทำให้คุณเขว ทำให้คุณ เหมือนกับหลงทาง ทำให้คุณไม่มีความแน่วแน่กับ purpose ของตัวเอง เพราะว่า high value ในปีหน้าที่จะมาถึงอ้อมั่นใจว่าคนที่เขามีความชัดเจนกับตัวเอง คนที่มีความตระหนักรู้ ก็จะเป็นคนที่มั่นใจ แล้วก็มีความโดดเด่น แล้วก็แตกต่างจากคนอื่น เพราะว่ากระแสสังคมที่มันแรงมันก็อาจจะทำให้หลายๆคนน่ะหลุดเส้นทางอยู่ในเลน ของคนอื่นมากกว่าที่จะอยู่ในเลนของตัวเอง ดังนั้นอย่าลืม invest time แล้วก็ energy ให้ตัวเอง อ้อเชื่อว่าทักษะในการแยกเสียงภายในของคุณเนี่ยออกจากเสียงข้างนอก คือคีย์เลยค่ะ ที่จะทำให้คุณเป็นผู้หญิง high value คุณค่าสูงในปี 2026 นี้ เพราะมันจะทำให้คุณ connect กับเป้าหมายตัวเอง จะทำให้คุณมีความมั่นใจ เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ดังนั้นความสุขจากการ connect กับตัวเองเนี่ย มันไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน และไม่สามารถให้คนอื่นทำให้เราได้ แต่มันเป็นคุณคนเดียวที่จะมอบของขวัญอันนั้นให้กับตัวเองในปีใหม่นี้ Stay connected แล้วก็พบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอให้คุณมีพลังชีวิตที่ดีค่ะ บ๊ายบาย